สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะฮะในช่วง Indie Review Eating with the Star นะครับ กับเราสองคนผมเลิฟครับ
ค่ะ ป่านค่ะ ซึ่งเราสองคนนะคะ ขออาสามาเปลี่ยนโฉมนะคะช่วงนี้เลยให้กลายเป็นคอนเซปต์ใหม่กับคอนเซปต์ที่ว่ากินอร่อยเมามันแฟชั่นจัดเต็ม
ครับผม ยังไงฮะ กินอร่อย ใช่แล้วนะฮะ
อืม
star ของเราในวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ ผมบอกได้เลยว่าเขาเป็นนักร้องชื่อดัง
ค่ะ
หลาย ๆ คนร้องเพลงเขาได้ เป็นนักดนตรีนะฮะ แต่งเพลงเอง
อ่า
เล่นดนตรีเอง
อืม
เล่นเปียโน produce เองเด็ดปะล่ะ
ค่ะ โอ้โหทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ หนุ่มคนนี้นะคะ ไม่ธรรมดาแน่นอน เขารอเราอยู่ข้างในแล้ว อยากจะรู้เป็นใครตามมาเลยค่ะ แหม
อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
นี
สวัสดีครับ
ะ แขก่รับเชิญของเรานะคะ วันนี้อยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่แล้ว
วันนี้ผมมารายการผิดนะครับ
เฮ้ยถูกแล้วทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมนึกว่าเรามานั่งอยู่กลางแฟชั่นรันเวย์
โอ้ย
อ๋อ
นี่
นี่แต่เบาๆ
อัน
เบาๆ
นะครับ
นี้เบาๆครับ
ค่ะนี่ได้ข่าวว่าพี่โตเนี่ย request เองเลยนะ เป็นร้านโปรดใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผมเป็นคนชอบกินอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วครับผม
ร้าน SUSHI MASA ร้านอาหารญี่ปุ่นสุดฮิตขวัญใจชาวกรุง ด้วยรสชาติที่อร่อยระดับ high class ในราคาที่ทุกคนเข้าถึง และด้วยความพิถีพิถันด้านรสชาติ จากฝีไม้ลายมือการปั้นของเชฟเป้ท่านนี้ ที่สามารถมัดใจลูกค้าได้อยู่หมัดทีเดียว จะมาแบบเดี่ยวหรือมาแบบหมู่คณะ ถ้ารักความหลากหลายต้องลองเมนูนี้ครับ ชุดเซ็ตยอดนิยมของร้านชุดนี้ ที่มีชื่อว่า MASA Grand Set ที่รวมเอา SUSHI หน้า popular จัดมาในเซ็ตเดียว โอ้โห มันคุ้มเหลือเกินคุณผู้ชม
ถามพี่โตบ้างดีกว่าว่าเคยกินอะไรแปลกที่สุด
อืม
ที่แปลกสุดเลยผมตอนผมอยู่ไต้หวันเนี่ยผู้ใหญ่พาออกไปกินข้าวกันกิน
อืม
SUSHI นี่แหละ
อ๋อแล้วก็ผู้ใหญ่ไปกินเขาก็ปฏิเสธไม่ได้ผู้ใหญ่คีบให้เลย
ใช่ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่สั่งให้แล้วเป็นมาจาน
อ่าใช่ส่วนใหญ่เขาคีบให้
แล้วแบบ
เป็นบรรจานเป็นจานมาเลยเป็นแบบเนื้อ
เป็น signature ของที่นู่น
ดิบๆมา
อ๋อดิบๆ
ค่ะ
ซึ่งเรารู้ไม่ใช่ปลานะเขาถามเนื้ออะไรเขาบอกเป็นเนื้อม้า
เลยนะ อืม
ลองได้พูดถึงเนื้อมาแล้วล่ะก็ ขอเสิร์ฟตอนนี้เลย และนี่คือมาซาชิ SUSHI เนื้อหมาสไลด์บางๆ เหนียวนิดๆ ที่ให้รสชาติเฉพาะตัว ตามด้วยมัตสึสกะ SUSHI ที่สไลด์บางๆ สุกนิดๆ พอดีพอดีหม่ำ ส่วนเรื่องรสชาติ ขอพูดสั้นๆ บับ มัน work สุดๆ นะครับ
มาพูดถึงเรื่องดนตรีดีกว่านะ เพราะว่าพี่โตเนี่ยถือว่าเป็นคนที่แต่งเพลงเอง หลายๆคนเนี่ยก็คือแบบติดแหละความแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กในเพลงอะไรเงี้ย คิดว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราแต่งเพลงออกมาได้
การทำเพลงการเป็นนักดนตรีเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเป็นเชฟครับ คือเชฟทุกคนก็จะมีแนวทางตัวเองว่าเราเป็นยังไงอย่างผมเนี่ยเครื่องดนตรีหลักเราคือเปียโนเลยเราเปียโนจะเป็นพระเอกตลอดในเพลงเราจะเป็นตัวดำเนินเรื่องคราวนี้ในสไตล์เพลงเราชอบร้องเพลงแบบสดใส
อืม อืม อืม
ความรักในแง่บวกตลอดเลยนี่คือสไตล์ของเราแต่บางทีเราตื่นมาตอนเช้าอย่างนี้วันเราแบบเราอยากจะทำอาหารวันนี้อยากทำอาหารไทยวันนี้อยากทำอาหารญี่ปุ่นวันนี้อยากจะลองทำอย่างอื่นบ้าง
ค่ะ
อืม
มันก็ยังเป็นตัวเราคือมันก็ลองทำเป็นหลายอย่างมันอยู่ที่อารมณ์อยู่สิ่งรอบตัวเราคร แต่ว่าแบบนี้วันนี้ชอบอะไรอยากทำอะไรมันก็ลองทำหลายๆอย่างอย่างชุดล่าสุดมันก็เปลี่ยนไปแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นการเดินทางมันเหมือนกับการปรุงอาหารน่ะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
จบด้วยเมนูแก้มปลาบุริย่าง เนื้อเบาๆของปลาบุริ ย่างจนด้านนอกแห้ง แต่ข้างในฉ่ำ ขอบอกสั้นๆ ว่ามันสุโกยจริงๆ
พูดมาขนาดนี้รู้สึก พี่โต
ครับ
รู้เรื่องอาหารขนาดนี้
ค่ะ
ครับ
ทำอาหารเก่งป่ะ
อยากจะบอกว่าเรื่องอาหารเป็นเรื่องหนึ่งที่แบบ
ว่ะ
ไม่ได้เลยอะ
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะให้พี่โตทำอาหารญี่ปุ่นมาให้เรากินเดี๋ยวเราไปเจอเชฟที่แบบเป็นหัวหน้าเชฟของที่นี่เลยดีกว่า
จริงเหรอ อืม
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเชฟเป้นะครับซึ่งเป็น head chef ของ SUSHI MASA ด้วยนะครับสวัสดีครั
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับผมสวัสดีครับผม
บ สวัสดีฮะ วันนี้เดี๋ยวเลิฟกับพี่โตจะมาเป็นลูกศิษย์เชฟเป้ดีกว่า
ครับผมเราจะมาทำ SUSHI MASA
อือหือครับ
เอาวันนี้เป็นปลาแซลมอนดีกว่านะครับผม
ได้ครับ
แด
อ่ามาแล้ว
ม
เย
สวัสดีครับของอันนี้ของป่านนะครับ
้เฮ้ยนี่ทำเองจริงเหรอคะ
ใช่ครับ
คือของเราทำเองแต่เนี้ยฝีมือเชฟ
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวปันขอชิมเลยละกัน
ชิมไหมชิมมะ
เชิญเลยครับ ปีที่แล้วเนี่ยครับออกอัลบั้ม At 9เนี่ยในปีที่9ใช่ไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
ปีนี้เนี่ย
ก็ครบ10
ครบ10พอดีแล้วเราก็จะมีคอนเสิร์ตแบบครบรอบ10ปีกันแหละ
10 ขวบนะ Anniversary
ชื่อคอนเสิร์ตเต็มๆเนี่ยก็คือ Piano Man
ค่ะ
007 Note ก็คือ007 Note 007เนี่ยมาจากเราทุกคนจะนึกถึงเจมส์บอนด์แต่จริงๆแล้วเนี่ย007เนี่ยมาจากคอนเซ็ปต์ของคอนเสิร์ตนี้ก็คือ
อ่าค่ะ
black and white โทน black and white ก็คือเหมือนกับไปงานกาล่าครับใส่สูทผูกไทรองเท้าหนังทุกคนแล้วก็007เนี่ย7เนี่ยมาจากโน้ต7ตัวด้วย
ค่ะ
แล้ว guest ก็มี7คน
อ๋อ
โอ้ยโอ้โห
guest ก็มี7เบอร์ครับผม
แหมเราบอกแค่สามนะ
มันมีที่มา บอกให้มันมีหลายคนที่คุณคิดว่าแบบ
แต่ต้องติดตามนะต้อง
ไม่เข้ากับโตอ่ะคุณต้องไป
อ่า
ติดตาม
ดูเองครับผม
สำหรับแฟนรายการครัวอินดี้ที่อยากได้ซีดีอัลบั้มล่าสุด พร้อมลายเซ็นของโตศักดิ์สิทธิ์เพียงตอบคำถามใน facebook.com/kruaindietv ว่า เมนูใดเป็นเมนูเนื้อม้า ระหว่างมาซาชิ SUSHI หรือเอ็งคาวะ SUSHI รู้แล้วส่งคำตอบเข้ามาได้ภายในวันจันทร์นี้นะครับ
เมื่อก่อนไม่เห็นเป็นแบบ
เรียกได้ว่าวันนี้ก็สนุกสนานกันเต็มที่นะฮะ
ครับผม
ค่ะ
กับพี่โตศักดิ์สิทธิ์นะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณโตมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณนะ
ขอบคุณมากๆ
ผม
ครับขอบคุณที่ได้มีโอกาสได้มากิน
เลยค่ะขอบคุณค่ะ
SUSHI แล้วก็ทำ SUSHI ด้วย
อะไรที่